เฮ้ยยูสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Newz นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องฮาโลวีน 2025 นะครับ ก็เรามีทั้งหมด เกือบ 70-80 กล่องเลยนะ ก็ของแรกก็มีดาบนะ มีดาบ มี Heavy ปีกนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะ หลักๆเลยก็อยากได้ Heavy ปีกนะ เอามาใส่ใน safe zone เท่ๆนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็เราเอานี้ไว้แลกมานะ ก็มีเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดในเกมเนี่ย ชิวๆนะครับคลิปนี้ กล่องก็มีขายนะครับ ในร้านค้าก็มีขายนะครับ หรือจะไปฟาร์มเองก็ได้นะครับ นี่โอเคป่ะ ลงมาละ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า โอเคครับผม ซิกครับมาว่ะ โมซิน ฮันนี่นะครับ คัตตอมก็โอเคนะ มีดวงไหม SVD ครับผม สกาเฮด กระเป๋า สวยไหม มีกระเป๋าธรรมดาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ใส่เล่น BATTLE ได้อยู่นะ อันก็สามมาว่ะ อเวนเจอร์นะครับ ธรรมดานะ โอเค ไม่ได้อะไรดีๆเลย แต่กดใช้ของกัน อันที่ยังไม่มี ส่วนใหญ่ก็มีอยู่แล้วนะ ฟาร์มไปบ้างแล้ว
ไปกันที่ใส่ปุ้ยไอ้สัตว์ตัวไอ้สัตว์
ยิมบทอะไรของมันวะ <laughs> นี่เอาก็ถามยังไม่มี เดี๋ยวเรามาดูกัน skin สวยไหม ฮาโลวีน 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 นี่ นี่ยังไม่เปิด เอาคาราบิดมาพอดีเลย ผักยังไม่มีนะ โอเค เรามาดูกัน skin นะครับ มีซิกด้วยนะ เดี๋ยวลองดูซิกหน่อย อันนี้ผมปรับภาพต่ำนะ มันก็เลยดูแบบไม่ค่อยสวยนะ หรือว่ามันไม่สวยเลยวะ SV ด้วยเดี๋ยวมาดู ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปดูแมปที่มันสว่างๆเนี่ยโอเคลงไปดู โอเค ถือว่าสวยอยู่นะ มันก็พอได้นะ เอ้า ของไม่ไงวะ โอเค หมดแล้วนะ มันก็พอได้นะครับนะ เอาไว้ใช้ใน BATTLE อะไรอย่างเงี้ยนะ skin หน้าตาประมาณนี้คร่าวๆ คิดเห็นยังไงกับ skin นี้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย